โอเค เราก็ได้โทจิมาแล้วนะโอ้โห เมื่อกี้คลิปมันหยุดอัดไปสองรอบแล้วนะ ฮัลโหล โอ้โห นี่ ได้มาในอ่าหกสิบโลนะ รวมตั๋วฟรี ทีแรกเรามีอยู่หกหมื่นเพชรนะ ของไม่เปิดคลิปแล้วนะ คือแบบ เฮ้ย คือจะดีใจ คือเมื่อกี้มันมีโกโจมายืนไอ้นี่ไง นั่นคือจู่ๆอ้าว จู่ๆมันก็หยุดอัดคลิปไปให้โดยอัตโนมัติเลยนะ ไม่รู้ทำไม แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรได้ไงวะ โอเค โอ้เราเสียไอ้คลิปที่จะต้องสุ่มไปสองคลิปแล้วนะ มา เราได้โทจิแล้วเราเปิดเกียร์โทต่อเลยนะ เพชรยุมีอยู่สี่หมื่นห้า ขอให้อย่าหลุดนะ
いいね。
เฮ้ย
楽しくなってきた。
โกโจมาอีกแล้ว โอ้โห ถองตู้ติดเลย เมื่อกี้ก็โกโจนะ ตอนนี้ได้โทจิ ดักแฟตต่อ ดูซิจะหลุดไหมจะหลุดไหม โอเค มีตัวมาตัวหนึ่ง โอเค
福岡文庫。
คิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะนะ โกโจมายืนขนาดนี้
何か叶え
ツナマヨ。
俺の術式は。
อาจจะไม่ตื่นเต้นอะไรแล้วนะ
よかっ
คลิปมันหยุดอัดไปสองรอบเลย มันแบบ โอ้โห หมดมูดเลยนะ ของเราคลิปนี้สั้นเลยนะเนี่ย
何か叶えたい。
弱きを助け、
นี่
強きをくじく。
เอาเรื่องอะ เกโทมาแล้วจ้า โอเค ได้มาใน ยี่สิบเก้าโลนะ รวมไปฟรีที่เคยสุ่มไป นี่มาดูกันก่อนนะ นี่ โกโจเราโดนไปหนึ่งร้อยนะ ไอสี่ ไอสี่ข้างหลังเนี่ยมันไอเนี่ยนะ มันมีใบฟรีที่เขาแจกนะ ส่วนเกโท ยี่สิบเก้านะ ไอสิบเก้านี่คือใบฟรีหมดเลยนะ และอีกและอีกสิบทีหลังนี่ก็คือสุ่มเมื่อกี้ได้นะ อันนี้โทจิหกสิบนะ โอ้ ดวงมันจะดีมันก็ดีเกินนะนี่
準備が大事っす。
เอ่อ อัพทีเดียวสองตัวเลยเหรอ นี่นะ โซจิ อ่ะ ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นโทจิฟูชิงโรนะ นี่เราเกตโทซุรุไปดูหน้ากาชาดิ มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า นี่ไง <laughs> ชื่อโทจิมันเป็น คาโมฟูชิงโรนะ โอ้อะไรกันเนี่ยเกม เกมแปลไทยมันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้แล้ว เพชรเรามีอยู่ สี่หมื่นสองเลยนะในการ <laughs> ทีแรกกะแบบไอ้นี่เลยนะ ทุ่มให้หมดเลยนะ ทีแรกอะ แต่ก็ตามนั้นนะ นี่เนาะ เราได้สามมหาเทพไปแล้ว <laughs> ฮิสามตัว โอ้โห
強いやついじめるバカがどこにいんだよ。
นี่ โกโจ
いいぜ。
โทจิ
その話受けてやる。
นี่
私たちは
คลิปสั้นเลย
最強なんだ。
คลิปสั้นเลยทีนี้ <laughs> เพชรเหลืออยู่สี่หมื่นสองนี่เราทำไง ทำยังไงต่อดีนะ มีอัปเดตอีเวนต์อะไรมาใหม่ มีหรือเปล่า เอ้ย เหมือนจะมีนะ เหมือนจะมี เฮ้ย อันนี้หรือเปล่าวะ อีเวนต์ใหม่นี้ อีเวนต์ใหม่ โอ้ เป็น เอโซ ใช่หรือเปล่า มัน มันชื่อนี้วะ ไอเอโซ เคจิโซ น่าจะเป็นอีเวนต์ อ่า ตีบอสนี่แหละ ผมว่าคงต้องใช้ดวงแบบไอ้นี่นะ ไอ้โจโกะนะ เดี๋ยวเรามาต้องใช้สี ใช้สีแดงนะในการผ่านสามดาว โอเคก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้
よく考えて編成するっすよ。
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Freezing Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน